ชิ้นโลหะ M เนาะทำปฏิกิริยากับธาตุ X ธาตุ X เป็นของแข็งที่ละเหิดง่าย เรานึกถึงเนาะ อันนี้โลหะ M ช่างมัน แต่ตอนเนี้ย ธาตุ X อะนึกถึงอะไร แล้วละลายน้ำได้ดีด้วยสารประกอบที่ละลายน้ำได้ดีก็ควรจะมีหมู่อะไรอยู่ในอยู่ในอยู่ในนั้น หมู่เจ็ดถูกไหม ยกตัวอย่างนะ โซเดียมคลอไรด์ มีคลอไรด์ซึ่งเป็นหมู่เจ็ดอยู่สารประกอบอะ ละลายดีไหมละลายดี แสดงว่าอ่ะมีหมู่เจ็ดแน่เลย เราก็ไปดูซิว่าหมู่เจ็ดอะ มีธาตุอะไรบ้าง คอโบ ไอ แล้วก็แอส ทีนี้ สองตัวแรกเนี่ย สถานะมันอะ เป็นแก๊สคือถ้าเขาพูดถ้าเขาพูดถึงธาตุอะไอ้พวกเนี้ยหมู่เจ็ดอะเวลาเป็นธาตุเนี่ยมันจะอยู่ในรูปห้อยสองถูกไหม เอฟ สอง ซี แอล สอง บี อาร์ สอง แล้วก็ I ห้อยสอง สองตัวแรกทุกคน สถานะ แก๊ส โบรมีนของเหลว ไอโอดีนตัวนี้แหละของแข็ง เออเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้มันจะอยู่ใน บทที่ชื่อว่าแบบเป็นสมบัติของธาตุและสารประกอบ บทนี้ก็คือจะเรียนแต่ละหมู่เลยว่าแต่ละหมู่อ่ะมันจะมีแบบสมบัติเป็นยังไงอันนี้หมู่เจ็ดเนี่ยหนึ่งในนั้นที่เราควรจะรู้ก็คือพวกสถานะของมัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็เล็งไอโอดีนไว้แล้ว ละเหิดได้โอ้โห สุดๆตอบได้เลยว่าตัวนี้คืออะไร คือธาตุไอโอดีน รู้ X แล้วนะ X คือธาตุไอโอดีนอ่ะ จากนั้นเราก็ไปต่อ ถ้าเกิดว่าเอาสาร Y มาเติมน้ำคลอรีนเข้าไปพบว่าชั้นคาร์บอนเตตราคลอไรด์เปลี่ยนเป็นสีชมพูแกมม่วงทุกคน อันนี้คือสมบัติการออกซิไดซ์ ของธาตุหมู่เจ็ดตัวนี้คือสารหมู่เจ็ด เกิดมันอยู่ในรูปของธาตุ ไอ้พวกห้อยสองอะไรพวกเนี้ย มันจะมีสีของมันทุกคน F ฟลูออรีนเนี่ยตัวนี้จะเป็นสี เหลืองอ่อน ทีนี้ สมบัติเมื่อกี้ที่พี่พูดคือสมบัติการออกซิไดซ์ ของธาตุหมู่เจ็ด แปลว่าอะไร ดูนะมันจะมีความชิงอิเล็กตรอนกัน ถ้าเอามาเจอกันอ่ะเออมันจะมีการโยกย้ายอิเล็กตรอนกันได้ฟลูออรีนชิงอิเล็กตรอนได้ดีที่สุดหมายความว่าพี่สามารถใช้คำสั้นๆว่า บนชิงล่าง จากนั้นมาดูข้อ B ว่ามันกำลังพูดถึงอะไร โอเค แบ่งสารละลาย Y มาเมื่อกี้เราบอกสารละลายเนี่ยมันจะมี I ลบเป็นองค์ประกอบทำไมพี่บอก I ลบวะอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างนี้ไงถ้าเกิดเป็นโลหะ M สมมุตินะว่า M เป็นธาตุหมู่สอง สมมุตินะ M กับ I เวลามาจับกัน ตะกี้ M หมู่สองใช่ไหม M ประจุสองบวก I ประจุลบหนึ่งมันก็จะได้ M I ห้อยอะไร M I ห้อยสองถูกปะเป็นสารประกอบไอออนิกอะทุกคน ถูกไหมโลหะ M จับกับอโลหะ I เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอามาละลายน้ำอ่ะมันก็จะแตกตัวกลับมาเป็นตัวนี้กับตัวนี้ถูกปะพี่ก็เลยพี่ก็เลยดูไงแบ่งสารละลายของ Y มา Y ของสารละลาย Y ก็จะแตกตัวเป็น M บวกกับอะไรนะกับ I ลบอ่ะพี่ก็เขียนแค่ I ลบ บริบทมาประมาณนี้แล้วอะแล้วก็พูดถึงสีอะไรพวกเนี้ย ต้องนึกถึงเกี่ยวกับพระเอกก็คือธาตุหมู่เจ็ดแล้วนะมาเติมน้ำคลอรีนทุกคนเขาใช้คำว่าคลอรีนแสดงว่าก็ต้องเป็น ซี แอล ห้อยสองถ้าคลอไรด์จะเป็น ซี แอล ลบ คำว่าน้ำคลอรีนคือ ซี แอล ห้อยสอง นะ จากนั้นมันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้น ถ้ามันจะเกิดปฏิกิริยาขึ้นได้ อิเล็กตรอนจะต้อง ย้ายจาก ตัวนี้ มาตัวนี้ นะทีนี้พอเกิดปฏิกิริยาได้สมมุติว่าเกิดได้นะ มันก็จะเกิดอะไรขึ้นจาก I ลบก็จะกลายเป็น I ธรรมดา I ธรรมดาก็คือ I อะไร I ห้อยสอง ส่วน ซี แอล ห้อยสองตัวนี้ ถ้ามันรับอิเล็กตรอนมา มันก็จะติดประจุลบ ซี แอล ลบแบบนี้นั่นเอง สำคัญแค่ตรงว่าเรามาดูนะว่าเส้นสีชมพูเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงไหมเราก็ย้อนกลับไปดูที่พี่บนชิงล่างเมื่อกี้ ซี แอล อยู่ตรงนี้ I อยู่ข้างล่าง แสดงว่า ซี แอล สามารถชิงอิเล็กตรอนจาก I ได้ เพราะฉะนั้นแล้วปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้จริงเนี่ยปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้จริงแล้วเราก็ไปดูซิการเปลี่ยนสีเนี่ยมันเปลี่ยนอะไรยังไง ก็ไปดู ถ้าเกิดว่า หมู่เจ็ดเนี่ย เวลามัน มันเป็นไอออนน่ะ มันจะไม่มีสี แต่ถ้ามันเป็นห้อยสองมันถึงจะมีสีถูกไหมที่พี่ย้ำไว้ มันไม่มีสีเราก็ไม่ต้องไปมองมัน แต่ถ้าเกิดมาเป็นตัวนี้มันจะมีสีอะไรตอนแรกสีเขียวอ่อน พอเกิดปฏิกิริยาเสร็จแล้วสิ้นสุดปฏิกิริยาแล้วคลอรีนเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนเป็นคลอไรด์ไอออนซึ่งไม่มีสีถ้าติดประจุลบแบบนี้ ส่วนไอโอไดด์คือไอลบ มันจะกลายเป็นอะไรเอ่ยกลายเป็นไอโอดีนไงทุกคน ตัวนี้ มันก็จะมีสีอะไรนั่นเอง สีม่วงไง ใช่ไหม หมายความว่าพอปฏิกิริยาเสร็จแล้ว สารละลายนี้ก็จะมีสีม่วงชมพูชมพูเกิดขึ้นมา ข้อ B มันถูกต้อง ข้อ B เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ยืนยัน ว่า ธาตุ X คือไอโอดีนจริงๆ ส่วนข้อ C พี่จะต้องไปติวสมบัติของโลหะ โลหะ M แทบไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำที่อุณหภูมิห้อง ตัดหมู่หนึ่งออกเลยทุกคน ตัดหมู่หนึ่งออกเลยเพราะอ่ะ หมู่หนึ่งอ่ะทำปฏิกิริยากับน้ำรุนแรงทุกคน ยิ่งธาตุที่อยู่ล่างๆยิ่งรุนแรงปฏิกิริยากับน้ำจะได้สารละลายที่ มีฤทธิ์เป็นอะไร เป็นเบส เอากระดาษลิตมัสสีแดงมาจุ่มจะเป็นเป็นสีน้ำเงินถูกปะแก๊สไฮโดรเจนเขาจะใช้คำว่าแก๊สที่ติดไฟ อย่างเงี้ย หมู่หนึ่งเนี่ยเกิดหมดเลยส่วนหมู่สอง เนี่ย โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นสมบัติของโลหะ ที่พี่ต้องติวให้ เพราะฉะนั้นข้อสี่บอก M คือใครเลย M คือ แมกนีเซียมโอเคไหมเนี่ย ถ้ารู้ตรงนี้ตอบได้เลย M คือแมกนีเซียมถูกปะแล้วถ้าเกิดประกอบกับข้อกอไก่ โลอะอะโลหะที่เป็นของแข็งแล้วก็ระเหิดได้มีอยู่ตัวเดียวอะไอโอดีน แค่นี้รู้เลยนะ รู้เลยว่าเป็นธาตุอะไรกันบ้างถูกไหมมีฟองแก๊สเกิดขึ้นทันทีซึ่งฟองแก๊สนั้นก็คือแก๊สอะไรนั่นเองแก๊สไฮโดรเจนนะแล้วก็ปฏิกิริยาเนี้ยพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสารละลายเนี่ยสามารถเปลี่ยนฟีนอฟทาลีนเป็นสีชมพู ฟีนอฟทาลีนคืออะไรตัวนี้เป็น indicator จะเจอในเรื่องของกรดเบส เป็นสารเคมีเนี่ยแหละเหลวๆเอาใส่เข้าไปถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่ในสารละลายที่มันเป็นเบสอะ ฟีนอฟทาลีนเนี่ย มันจะเปลี่ยนสีตอนแรกมันใสเหมือนน้ำเนี่ยแหละไม่มีสีเรียกใสไม่มีสีถ้าเอาไปหยดแล้วเจอสารละลายที่เป็นเบสอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู ถ้าเกิดว่าแมกนีเซียมเนี่ยเจอกับน้ำมันก็ต้องได้แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ถูกไหมซึ่งแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เราก็ต้องห้อยให้ถูกนะ โอ เอช ประจุลบหนึ่งแต่ เอ็ม จี อ่ะหมู่สองประจุบวกสองเพราะฉะนั้นก็ไขว้ไขว้ เอ็ม จี ก็เลยห้อยหนึ่ง โอ เอช ทั้งหมดเนี่ยก็เลยห้อยแหละห้อยสองแล้วก็บวกกับแก๊สอะไรแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยปฏิกิริยาเป็นแบบนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นสารประกอบไฮดรอกไซด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเบสทุกคนหยดฟีนอฟทาลีนมาก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีชมพู โอเคไหม เนี่ยเรียบร้อยละตอนนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นเขาถามว่าข้อใดถูกต้องสารประกอบ Y คือแมกนีเซียมไอโอไดด์เออตาหลินถูกต้องเลยถูกไหม สารประกอบ Y คือแมกนีเซียมไอโอไดด์ แปลว่าถ้าเรารู้รู้จริงๆรู้รู้เผินๆบางจุดอะจำสมบัติของธาตุได้ รู้ว่าเป็น เอ็ม จี รู้ว่าเป็น I เพราะฉะนั้นสารประกอบไอ้ข้อกอไก่อะสารประกอบ Y เอ็ม จี บวกสองถูกปะ ไอโอดีนลบหนึ่งเพราะฉะนั้นมาจับกันก็ต้องเป็น เอ็ม จี ไอ ห้อยแหละห้อยสองข้อนี้ก็ถูกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์